เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ สดุดีของอาสาฟ นักอธิษฐานวิงวอนของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ยี่สิบ ข้าแต่องค์เจ้านาย เหมือนความฝันที่หายไปเมื่อตื่นขึ้น เมื่อทรงตื่น พระองค์ก็ทรงดูหมิ่นภาพของพวกเขา ยี่สิบเอ็ด เมื่อใจของข้าพระองค์ขมขื่น เมื่อข้าพระองค์เสียวแปลบถึงหัวใจ ยี่สิบสอง ข้าพระองค์ขลาวและไม่รู้เรื่อง ข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ ยี่สิบสาม ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ ยี่สิบสี่ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ ยี่สิบห้า นอกจากพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดในฟ้าสวรรค์ นอกจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ไม่ประสงค์สิ่งใดในโลก ยี่สิบหก ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจและเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เนื้อหา เมื่อดิฉันยังเด็ก ดิฉันคิดว่ากษัตริย์ดาวิดเขียนหนังสือสดุดีทั้งเล่ม อย่างไรก็ตาม เมื่อดิฉันศึกษาพระคัมภีร์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ดิฉันก็พบว่าอาสาฟเป็นคนหนุ่มรุ่นเดียวกับกษัตริย์ดาวิด เป็นผู้ประพันธ์สดุดีที่มีความสามารถเช่นกัน อาสาฟ เป็นคนรุ่นเดียวกับดาวิด เป็นบุตรชายของเบเรคิยาชาวเกอร์โชน ชนเผ่าเลวีที่มีพระเจ้าเป็นมรดก เขาร่วมกับเฮมัน หลานชายของซามูเอล ผู้เผยพระวจนะชาวอิสราเอล ตัวเขาและลูกหลานที่เป็นผู้ชายของเขาถูกแยกไว้โดยกษัตริย์ดาวิดเพื่อนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงและเครื่องดนตรี หนึ่งพงศาวดาร บทที่สิบห้าข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด สิบหก ดาวิดทรงบัญชาบรรดาหัวหน้าของคนเลวีให้แต่งตั้งพี่น้องของเขา ให้เป็นนักร้องพร้อมกับเล่นเครื่องดนตรี มีพิณใหญ่ พิณเขาคู่ และฉาบเพื่อร้องเพลงเสียงดังด้วยความชื่นบาน สิบเจ็ด คนเลวีจึงแต่งตั้งเฮมานบุตรโยเอล และพี่น้องของเขาคือ อาสาฟ บุตรเบเรคิยา และจากเชื้อสายเมรารีพี่น้องของพวกเขาคือเอธาน บุตรคูชายา อาสาฟเป็นผู้ประพันธ์สดุดี บทที่ห้าสิบและสดุดี ตั้งแต่บทที่เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสาม เขาอธิษฐานในสดุดีของเขา และมักจะแสวงหาความเข้าใจจากพระเจ้า และแสดงความวางใจในพระองค์ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จากข้อพระคำหลักในวันนี้ ท่านสามารถสรุปได้ว่าอาสาฟต้องดิ้นรนมากมายเมื่อยังเป็นชายหนุ่ม อย่างไรก็ตาม เขาได้เทใจของเขาให้กับพระเจ้าแม้ในขณะที่ต้องต่อสู้กับความท้าทายในชีวิต และพระเจ้าได้ประทานปัญญาและความสงบสุขให้กับเขาท่ามกลางความท้าทายเหล่านั้น ท่านที่รัก ท่านต้องซื่อสัตย์และเปิดใจกับพระเจ้าในการอธิษฐาน บางครั้ง ดิฉันเห็นอนุชนคนรุ่นใหม่กอดอก กดโทรศัพท์ เขียนข้อความ หรือแม้แต่พูดคุย หรืออยู่นอกห้องประชุมระหว่างการอธิษฐาน และดิฉันก็ส่ายหัวด้วยความผิดหวัง การอธิษฐานเป็นโอกาสที่จะเปิดใจกับพระเจ้าและบอกพระองค์ถึงการต่อสู้ดิ้นรนทั้งหมดของท่านเพื่อที่พระองค์จะช่วยเหลือท่านได้ อย่าเฉยเมยเมื่ออธิษฐาน ขอให้ศึกษา พระธรรมสดุดี บทที่ห้าสิบ บทที่เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสาม ที่ประพันธ์โดยอาสาฟ และจะอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าอย่างเข้าใจถึงพระองค์เป็นแหล่งแห่งความช่วยเหลือของเรา ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ซื่อสัตย์และเปิดใจกับพระองค์ในการอธิษฐานด้วย ในพระนามพระเยซู อาเมน